เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกันในเกม Mahjong Ways 2 อีกเช่นเคยนะฮะ พกทุนมาแบบจุกๆกันเลยกับ 10 บาทและไปที่หมุนละ100
可以看到你的牌了哦。
บาทกันไปฮะ
东园一点红，
โอ้โห มาถึงก็แตกเลยนะฮะโอ้โห
前奏。
อดี เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะครับมาถึงก็แตกกันไปเลยคูณ5นะเงินรางวัลก้อนโตที่ 2,070 บาทเลยครับผม ยาวๆกันไปเลยนะวันนี้มาดูกันว่าจะไปถึงไหนนะฮะ
八筒，
200，前奏
เอาโอ้โหเดี๋ยว
东园一点红，
白板
เห็นป่ะท่านผู้ชม
前奏。
โอ้โห เดี๋ยวมันเดือดไปมันเดือดไป มันเดือดไปยังไม่ทันได้ตรงได้เตือนได้บอกได้กล่าวอะไรกันเลยครับผมจังหวะนี้ ยาวเป็นไปเลยฮะโอ้โห ถึงไหนฮะมาดูกันว่าถึงไหน โอ้โห 5,365 บาทที่รางวัล super mega ครับผม เดือดเดือดกันเลยครับผม
二条，
จังหวะนี้แตกไปที่2ขีดแล้วคูณ2ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะตอนนี้ 46,000 ไปแล้วนะครับผม
三筒，
ไปอีกดอกหนึ่งคูณ2ขึ้นครับผมแล้วแตกไปที่คูณ3แตกไหมแตกคูณ5มาอีก
五条，五条，
โอ้โห วายแตกแน่นอนโอ้โหคูณ5ครับผมคูณ5ช็อตนี้
五条，
ไหลไปเลยลูก
筒。
โอ้โหสวยฮะ สวยจริงๆฮะ ปรบมือฮะปรบมือฮะ 2,490 บาทกันไปเลย สำหรับคำเตือนละกันน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะครับผมดูชมคลิปได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันไปก่อนนะ
二条，东园一点红。
แต่ว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่เล่นเดี๋ยว 10 หมุนฟรีครับผมโอ้โห10 หมุนฟรีฮะโอ้โห เอาเป็นว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุถึงแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงบวกเยอะบวกทุกวันอะไรเงี้ยบวกจนน้องหอนจริงก็เชิญได้เลยสมัครมาได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะฮะ
二条，
กราบปรานขอร้องให้เข้ามาสมัครกันเลยรับรองมีโปรโมชั่นเยอะมากนะครับผมลดเป็นแสนๆกันไปเลย
五条，二条，
โอ้โหแล้วฟรีเกมครั้งแรกก็คูณ10เลยครับผม ยังไม่ไปหมุนที่ 2เลยครับหมุนแรกเท่านั้นนะวายมาเต็มๆแบบนี้
东园一点红，前奏。
เดี๋ยว มันจะแตกแสนเลยวะเนี่ย เกินน้อง โอ้โห เกาหัวยิกๆเลยฮะเกาหัวยิกๆเลยฮะช็อตนี้ ไปถึงไหนฮะมาดูกันเลย ว้าว เงินรางวัลเมกะเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ มา super mega ขึ้นไปแล้ว มันจะไหลเข้าไปถึงเท่าไหร่ฮะจะไหลเข้าไปถึงเท่าไหร่ ครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ 41,690 บาทครับผมโอ้ขออนุญาตแชร์ก่อนนะฮะ ว่าใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซูลูปากกาด้วยนะฮะ
二条，
อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนที่ต้องการหรือว่า FC ท่านไหนฮะต้องการ อยากให้เล่นเกมไหนหรือว่าแบบอยากให้เล่น bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนี้จัดให้ทุกคอมเมนต์เลยนะ
五条，三筒，
ไปกันต่อนะฮะตอนนี้คูณ10ไปแล้วแต่ยังไม่เต็มน้ำเต็มหน่วยเลยนะฮะ โอ้โห แตกสะสมขึ้นมาแล้วครับผม ดูกันไปเลยไหลกันไปยาวๆเลยทายกันไปเลยว่าจะแตกถึงเท่าไหร่นะ ยอดเยี่ยมเลยครับผมโอ้โห 4,410 บาทครับผม เงินรางวัลเมกะ เหลืออีก7หมุนครับท่านผู้ชมเหลืออีก7หมุนนะ ไปกันต่อยาวๆกันไปเลยครับผม7หมุนนี้จะเป็นยังไง โอ้โห เหลือ3 ฮะเงียบเงียบเลยอ่ะเงียบเลยอ่ะ7หมุนที่ผ่านมาเงียบเลยคูณ4แล้วคูณ6แตกไหม
东园一点红，
ไม่แตกไม่แตกนะท่านผู้ชมไม่แตกนะท่านผู้ชม
二条，
แล้วแตกมา2วายมาแบบนี้คูณ4แตกมาแน่นอนฮะแล้วคูณ6แตกมาไหม ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงคูณ6นะครับผม ช็อตนี้ยังไม่ถึงคูณ6กันไปเลยครับ แล้ว โอ้โหเงินรางวัล รวมกันไปเลยครับผม เป็นเท่าไหร่ 48,220 บาทถ้วนครับผม สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยหนู
五条，二条，
เอาแตกไปก่อนหนึ่งทีแล้วสามดอกมาแบบนี้เช็ค 3ดอกแล้วกันนะฮะ
筒，五条，二条，
โอ้โหคูณ5ครับตอนนี้คูณ5 เต็มหน้าไปอีก
东园一点红，三筒，
โอ้โหแล้ว scatter มาครับ โอ้โหไม่ถึง5ครับท่านผู้ชมไม่ถึง5คู่นะครับผม4,165 บาท ตอนนี้ก็แสนกันไปแล้วฮะยอดก็แสนกันไปแล้วครับ มา
东园一点红，
โอ้โหวายมาแบบนี้แล้วคูณ2เต็มหน้าครับ
东园一点红，
คูณ 3เต็มหน้าอีกทีแล้วคูณ5เต็มหน้าเปล่าไม่ถึงนะท่านผู้ชมยังไม่ถึงนะครับผมยังไม่ถึงนะจังหวะนี้โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงินรางวัลเมกาครับผมที่ 4,054.99 บาท 99ครับผม ยอดเยี่ยมไปเลย
五条，
จังหวะนี้ฮะยังไม่ถึงไหนเลย ขึ้นแสนมาแล้วนะฮะแต่ยังดูแบบยังดูไม่เท่าไหร่วะ ที่เห็นเร็วๆนี้ bet ละ100นะท่านผู้ชมย้ำว่า bet ละ100นะแต่คูณ 2แล้วคูณ3มาเปล่า
东园一点红，二条，
คูณ3มาเบาๆแล้วคูณ5เต็มหน้ามาดิ
五条，
ไม่เต็มนะท่านผู้ชม ยังไม่เต็มนะ ยังไม่เต็มหน้าสัก โอ้โห มาจองนี้ก็แบบบ่อยนะฮะเล่นบ่อยนะค่อนข้างชื่นชอบเป็นส่วนตัวนะครับ แบบว่าท่านผู้ชมก็แบบชอบนะขอกันมาเยอะนะก็จัดกันไปเลยฮะ กับมาจอง แล้ว โอ้โห2ดอกมาแบบนี้แล้ว2ขีดอีกครับผมแล้ววายแตกคูณ3ช็อตนี้คูณ 5คูณ5
二条，全中，五条，
3แตกไหมโอ้โห3ไม่แตกนะท่านผู้ชม3ยังไม่แตกนะ โอ้โห 2,130 บาทเขาเรียกว่าแตกเทียเล็กเทียน้อยฮะได้ฮะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็แตกนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผม โอ้โห ยังอยู่นะ เอาคูณ2มาแล้วคูณ3เงียบ
三筒，
เอา
全中
เฮ้ยโอ้โหไม่เก็บไปแตกคูณ5ไว้เยอะๆแบบนี้ โอ้โห เดือดฮะเดือดฮะเบ็ดละร้อยฮะเดือดอยู่แล้วครับผมเดือดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับน้องๆ 3,080 บาทครับผม ชิวๆกันไปเลยชิวๆกันไปเลยครับ โอ้โหไปกันอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน
二条，三筒，
เอา
东园一点红，
เอาสวยคูณ5มาดิ โอ้โหได้ถึงแค่คูณ3นะคุณผู้ชมได้ถึงแค่คูณ3นะยังไม่ถึงคูณ5นะ 2,500 บาทครับ โอ้โห ยังอยู่ครับ
二条，
แล้ว10 บาทครับสุดยอดเลยเบ็ดละ180
二条，
บาท
三筒，
เอาคูณ3สวย
二条，
เอา2ขีดมาคูณ2
八万
ไม่ดีใจแล้วช็อตนี้ เอาเป็นว่าไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซูรุ
全中，
กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน
三筒。
ส่งท้ายด้วยภาพสวยๆงามประมาณนี้สวัสดีครับ